สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพ่อดำครับมากินอาหารอีสานบ้านๆครับ เป็นเมนูลาบเทาใส่ หัวหอยครับมื้อนี้โอ้ยจัดหนักจัดเต็มมึง หัวหอยมีแต่หัวใหญ่ๆครับ ใส่มื้อนี้ได้ป่นปลาทูครับ ใส่ หลายหม่องหลายบ่อนก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าทางพ่อดำนี้เฮ็ดวิธีทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนำพี่น้องท่านใดสนใจหอยครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์เด้อครับเด้อ ลาบเทากับข้าวใหม่ แซ่บๆสดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาผู้เดียวครับ บรรยากาศสีลมๆ ตักก็บ่อยากขึ้นเลย ขนาดแม่นกซอยได้นี่ คำใหญ่ แซ่บสุดยอดเลย ใส่มะแข้งพี่น้อง ผู้บ่ทันกินข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บๆนำพ่อดำ โตลมหนาว เทา หรือว่าสาหร่ายอีสานครับ อยู่เทิงภูพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็น หอยปังพี่น้องเห็นบ่ หัวใหญ่ เอาใส่เบิดหัวครับ เคี่ยวก็เคี่ยวแท้ๆ เพิ่นเอิ้นว่าเทาพี่น้อง สังเกตน้ำมันครับ น้ำมันจะออกสีเทา เวลาเราลาบ เพิ่นเอิ้นว่าเทาไหมครับ มันจะออกสีส้มๆ ไปรวยจังหน่อย ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนัว น้ำสีเทา หากินยากครับเทานี่ เพราะว่าทางบ้านเฮาเพิ่นสิขึ้นไปเอาอยู่เทิงภูพุ้นแหละพี่น้อง เทิงภูครับ น้ำเย็นๆ จั่งสิเป็นเทา แต่ว่าแซ่บที่สุดนี่แม่นหัวหอยขมครับ หอยน้อยเพิ่นเอิ้นว่าหอยขม ใส่กับหมากแข้งให้พี่น้องเบิ่ง หอยขมครับนี่ มันเข้ากันขนาด กินเผื่อเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆ ตุๆ เลย นี่ ผักมันเฮาก็สิเป็นหมากแข้งกับหมากถั่วพี่น้อง หมากถั่วอย่าลืมครับ มันสิบ่แซ่บ ทำลืมหมากถั่ว ใส่หมากแข้งเยอะๆ เลย บ่ได้ซดน้ำเลยพี่น้อง